สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Hyper Emerald 5.5 ครับผม ต่อจาก part ที่แล้วเราก็ชนะยิมมาได้แล้วนะครับผมแล้วก็ได้แว่นตามาด้วยนะฮะหลังจากที่เราชนะยิมเนาะนะฮะเราก็จะสามารถเข้าในส่วนของทะเลทรายได้นะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปสำรวจทะเลทรายนะครับผม นี่ฮะ เอาละนี่คือปาร์ตี้ของเราณตอนนี้ครับผมเลเวล50แล้วเนาะ นะฮะแล้วก็เข็มกลัด4อันนะ ไปลุยยิมที่5ยิมของพ่อถ้าผมมีน้องๆมา spoil ว่าพี่ครับพี่เจอคาปูโคโค่แล้วพี่ นั่นแหละครับนะ มีคน spoil ให้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรา ไปทางนี้กันก่อนครับ ตรงนี้น่าจะมีอะไรครับ ตรงนี้มีชื่อว่า Mirage Tower ครับผม Water Pulse ครับ Mirage Tower โอ้ยตรงนี้ใช้ ไอเนี่ยอะไรนะ จักรยานด้วยนะฮะ โอ้ Water Pulse Last Resort โอเคไม่เอา ไม่ได้เว้ย <laughs> เอาใหม่เนาะ เอา จะตั้งท่าอะไรแล้วมอนเข้ามาพอดีเลยเอ้ยล่วง <laughs> ไอ้มอนเวน มา โอ้ย มาครับแซนครับ ถ้าไม่ใช่จักรยานขึ้นไปไม่ได้นะฮะ Mirage Tower ตรงนี้ตันเนาะ เดี๋ยวก่อนดิพวกเองนี่เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย ใจเย็นดิวะเอ้าตันเหรอ เอ้าตันเฉย เอ้า ถ้ามารอบหน้าก็ต้องหาจักรยานมาด้วยครับ ไอ้ต้องหารีเพลมาด้วยครับไม่ไหวครับนะ ปั่นต่อไม่ได้เลย ไม่ได้ฮะ ตันเนาะ Mirage Tower ตรงนี้ตันฮะ น่าจะต้องรอหลังจบเกมครับ โอเค ค่อยสำรวจนะทะเลทรายนะฮะ รอที่เรามีตังค์ซื้อ repel ก่อนเนาะ ถ้าไม่มี repel ไม่ไหวว่ะ Water Pulse ครับ เดี๋ยวไปรีบชนะยิม5เลยนะฮะ โอเค ถ้าเราไม่รีบชนะยิม5เนี่ยเราก็จะ พลาดในอีกจุดหนึ่งนะฮะคือ ท่าเซิร์ฟครับ ฮิโตคาเงะ ไป สโลคิง2ตัวรวด Run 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 around the world Come come go inter run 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 around the world ไป let's go มาชึบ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  ชึบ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  ปั่นปั่น ปั่นปั่นกาแฟสด ชึบ คัด ไอ้ป่านี้เข้าได้ยังวะ ยังไม่ได้นะ ชึบปึ๊บ Run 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 around the world นะ ผมไปดู Pokemon ที่มันภาคไทยอ่ะ มันรู้สึกว่ามันแบบคริสแปลกๆ <laughs> นะกับเพลงนะฮะโอเคปะ อาจือไปฮิว ไปทางนี้ ไปพร้อมยิม5นะครับผม ขวา มา คาบิโกยไฮโดปั๊ม ไฮโดปั๊ม Pokemon ต่อสู้ โอเค เดี๋ยวเราต้องออกมาฮิวด้วยนะ เพราะว่าบอสเกมนี้มันไม่ได้ธรรมดานะ เฮ้ย ลูกยิมใช้เมกา2ฮิตด้วย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ตีแม้แต่ดอกเดียวนะ อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้ตีเลย อะไรมันจะติดชาขนาดนั้นโอ้โห เฮ้ย มันตี2ดอกติดเลยครับ โอ้โห โอ้โหครับ ความโกงของ Pokemon ตัวนี้นะฮะก็คือมันมีลูกด้วยครับผม แล้วมันจะตี2ดอกติดนะฮะ รีไว้ เฮ้ย ฮิวว่ะ ไอเวน มันตี2ดอกติดครับ คือพ่อมันตีแล้วก็ลูกมันตี แล้วเราก็ตีไม่ได้เหรอวะ รีไวเฮิร์บครับ บอดี้สแลมครับติดพิษตายฮะ โอเคโอ้โหตายทั้งทีมครับ กาลูล่ามันมีความสามารถพิเศษเมื่อกลายร่างเมกานะฮะ มันจะตี2ดอกโอ้โหฮะ แล้วมันออกก่อนไง แล้วโดน2ดอกปุ๊บปุ๊บแตกปุ๊บปุ๊บแตกเงี้ยโอ้ขี้โกงละ มา โอ้ย เมกาอีกตัวแล้วเมกาลูปนี่ ไฮโลบอลครับ ไฮโลบอลครับผม ไอเวนเมกาเยอะจัดเลย เรายังไม่มีตัวไหนที่มาคู่กับหินเลยนะผม ยังไม่มีตัวไหนควบคู่กับหินได้เลย อ่ะ มา Let's battle versus Gym Leader Dorman ส่งซอบ็อกมา สตอมเทรัม ท็อกซิต ซิสเซอร์คอร์ส ซิสเซอร์คอร์ส ท็อกซิต ท็อกซิตสไป ดับเบิลคิก เลนแดน ชิบหายละม่อนสายฟ้า ให้เอาไฮโดรปังไม่ติดเอาใหม่ เอาใหม่นะเราคุยกันใหม่นะ ชืบ คิดเข้าฮิต ไม่ติดครับ เซฟ ไม่ติดครับอ๋อไดสกิน ใช่ ability ไดสกินจะไม่โดน เปลี่ยนตัวแล้วกันนะ โหลดเซฟแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วกัน จะไม่โดนธาตุน้ำครับ Thunderbolt ครับผม Build Up Ability Dry Skin โอ้คอมโบกับฝนตกได้ด้วย เฮ้ย เลือดฟื้นว่ะ โอเค Energy Root ครับ Signal Beam ครับ Build Up ครับ Energy Root ครับ Hyper Voice ผมตายฮะโดนบอลพิษนะครับผม โอ้โห เมกา ตัวนี้ทาบุเนะ Build Up ครับ Flamethrower นะครับผม Energy Root ครับ Flamethrower ครับผม Energy Root ครับ Flamethrower ครับผม Energy Root ครับ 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 ตายครับ ติดพิษตายครับ <laughs> โดนพิษไปต่อ Energy Root ครับ Build Up ครับ Energy Root ครับ ได้สักดอกเนี่ย X Speed แข็งช็อต Energy Root ครับ แล้วก็ติดพิษด้วยนะ Heal Powder Energy Root ครับ Build Up ปล่อยมันติดพิษตาย เฮ้ย แก๊งช็อตติดพิษว่ะ Energy Root ครับ Heal Powder Hyper Voice ครับผม Energy Root ครับ Build Up Energy Root Build Up Energy Root Horn Lead อ๋อ เป็นโซลาอาร์ค โอเค เป็นซาลูน่าเฮ้ย Horn Lead โอเค เรียบร้อย ไหนวะครับปูโคโค่ พลังยา เรามียาเราทำได้ทุกอย่าง วางพิษไว้แล้วปล่อยให้มันโดนยาตาย โอเคครับ ขอบคุณที่ดูแลวอลลี่ให้ประมาณนะ ขอให้ท่าเซิร์ฟกับเรา ทำให้ผมมองเห็นไอเทมบางอย่าง อยู่ข้างหลังบ้านหลังนี้ อีเทอร์ครับ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ขี่เป็นไคโอก้าด้วยครับ เซิร์ฟครับ และแคนดี้ครับ อะไรอ่ะ อ๋อจะให้ Bottle Cap ของเรา มา เราก็กลับเมือง เมื่อกี้นะฮะ โอ้โห ไม่ได้ซื้อ repel เลย Flame Charge ครับ ไปครับ ชืบ เอาปึ๊บปึ๊บ เจอมอนรัวๆชีวิต ไปซื้อ repel ให้ได้เลยฉันจะซื้อ repel ก่อนเป็นอันดับแรกโอเคนะทุกคน คุยตรงกันจะซื้อ repel ฉันเบื่อพวกเองแล้ว เข้าไปแล้วไปซื้อ repel เลย repel ท่องเอาไว้ ซื้อ repel เอาถือปึ๊บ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  ปึ๊บ ลิลิป้าที่เราปลูกเอาไว้มันโตยังวะโตแล้วเว้ย โอ้โหเก็บครับไม่ปลูกแล้ว กว่าจะโตแบบโอ้โหนานมาก โอ้ได้2อัน เพิ่มมาแค่อันเดียว ฉันจะซื้อ repel repel กากๆก็ซื้อละ เนี่ย repel กากๆเนี่ย ซื้อ ไปแล้ว Flame Charge ไม่ยืนเลยพ่อหมอ จืบ จืบ โอ้ยปั่นจักรยานอย่างช่ำชอง แม่ โอเคฮิวก่อน เมืองนี้มี retail แบบใหญ่ๆขายไหม ไม่มี retail ขายเนี่ย มาลุงครับ ได้ basement key นะครับผม โอเค เซิร์ฟ ได้เบ็ดครับ นักข่าวครับผมมา <coughs> double click ครับผม แล้วก็ double click ครับ 6,700 เนาะ เลือกข้อ3ตอบ yes มา <coughs> มาบอลครับ บอลครับ ไม่โดนเหรอ โอเค ได้ explosion power plant just sound in the fact เขาบอกว่ามี การระเบิดของ power plant นะผมก็คือโรงไฟฟ้านะฮะ โรงไฟฟ้าระเบิด I just saw the flash ฉันต้องรีบไปให้เร็วเหมือน the flash มันอยู่ที่ไหนวะโรงไฟฟ้า แล้วมาถึงตรงนี้แล้วให้กลับไปที่โรงไฟฟ้านี่นะ มันอยู่ตรงไหนของโลกวะน่ะ แล้วรู้ได้ไงวะว่ามีโรงไฟฟ้าระเบิด เอ้าเวน เซิร์ฟมาให้กลับ อีหยังวะ Power Plant ตรงไหนของโลกวะน่ะ นึกอยู่ <coughs> นึกอยู่ ว่าต้องทนไว้ อยู่ไหนเอ่ย Power Plant โรงไฟฟ้า อยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเจอเลย Power Plant คิดไม่ออกเลยครับว่ามันมีตรงไหนฮะ หรือว่ามันแอบเอามาวาง ผมไป search Google มาแล้วผมเขาบอกว่ามันอยู่ที่นี่ฮะ Power Plant น่าจะอยู่ที่นี่นะครับผม แบบข้างล่างตรงนี้ ไปครับ โอเค ดูจาก minimap นะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ลงมาที่ถนนหมายเลข110นิดนึง โอเค ได้นะ Power Plant คุ้นๆ เหมือนเคยไปตรงนี้ป่ะ โอ้ ชัดเจน อยู่ทางนี้ นี่ไง โอ้โห ลับเกิน เอ้า อ๋อ basement key ที่ตะลุงให้เมื่อกี้นะ อ๋อ ไปเข้าตรงนี้ นั่นไง double click ครับ Repel เฮ้ยนั่นมัน คนนี่นะนั่นมันคนฉันไม่เคยเห็นคนมาก่อน มานี่เลย Flame Charge จบ Flame Charge Super Power Flame Charge ทางนี้ วิธีการร่างโลตอมป่ะ ไฮโลบอลฮะ ไฮโลบอลฮะ นักเรียน5ไม่เอาครับ ยาแก้ชา Super Potion โอเค โลตอมแคตตาล็อก นี่ป่ะ เอ้ย หาไปโดนอีกแล้ว ไอเวน save ก่อน ไปเหยียบไม่ได้เลยนะ Escape Rope ครับ มีก้ามาก ไม่ใช่มอนฮะมันคือ monster ฮะ เอาชืบ ลง อันนี้ทางเข้าเหรอ แสดงว่าต้องไปทางนี้ พาราฮิล โอเค มา double click ครับ double click ครับ ชึบชึบ ต้องกดปุ่มเขียว ชึบ full heal เฮ้ยน้ำมันคน ฉันไม่เคยเห็นคนมาก่อน Saiber ใช่งั้นเหรอ ทำไมรู้จักชื่อฉันได้เนี่ย Let's battle versus Team Fair Arena Double Kick คุ้นๆเนี่ยใช้ม่อนมังกรเนี่ย ใช่เซอร์เนียป่ะ ที่ปลอมตัวเข้ามาในองค์กรนี้ ไปครับ TM Thunder Wave ครับ ของดีนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จับสิรออะไรอยู่ เฟรมชาร์จครับ มาบอลอยู่ไหนวะ เกรดบอล ไม่ได้ละเปลี่ยนตัว ไม่ใช่ โดราเปียน ใช้ Toxic ครับ ติดพิษมันจะมีโอกาสได้ จับง่ายขึ้นครับ นะฮะเรียบร้อยครับ จุดกดสวิตช์ เรียบร้อย แค่นี้ใช่ไหม แหม ทั้งภูมิภาคให้เด็กคนเดียวเนี่ยนะ มาจัดการให้ โอ้ต้องทำ puzzle ออกด้วย ออกไม่ได้เว้ย ปุ่มเขียวอยู่ไหนวะ เอ้า ต้องหาปุ่มเขียวปุ่มอื่น โอเค ไปได้ละ เฮ้ยมีทางออกทางนี้ด้วยเหรอวะ มันเข้าผ่านทางไหนวะเนี่ย ช่างมันนะ เราออกมาได้ละ ไปครับ เดี๋ยว ทางออกอยู่ไหนวะ เดี๋ยวออกทางนี้ โอ้ย เอาละมา เราก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ไปฮิวกันดีกว่า อ๋อ ไอ้ลุงนี่ให้ อะไรนะ มาที่ power plant ใช่ไหมไอ ทำ quest ของลุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ไว้เพียงแค่นี้กันก่อนนะครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go. And move to the rhythm.